สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่การสุ่มสกินปืนครับ RAINBOW DRAKE นั่นเองครับของ AWM นะครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดเลยนะครับ กับจำนวนเงินถึง สองหมื่น UC นะครับ หรือประมาณ หกพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่เห็นว่า ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยมาจาก UC ที่ผมเติมจากกิจกรรมอื่นๆนะ เพราะว่าเพจวิสาทเขามีโปรโมชั่นเนาะผมก็เลยเติมเผื่อไว้ สกินปืน AWM นี้นะครับเป็นสกินปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดเลเวลนะครับ ก็อย่างเลเวลที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นปืนโหลโหลหนึ่งกระบอกนะครับ แต่ว่าเราสามารถแต่งปากกระบอกปืนได้นะ เช่นคูณแปดนี่พวกนี้เราใส่เราสามารถใส่เพิ่มเพื่อความสวยงามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปนะครับ
Okay.
ก็จะมีเอฟเฟกต์การฆ่าด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมาซูมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบขั้นสูงนะครับ หรือว่าขั้นสามจะแตกต่างจากขั้นหนึ่งนิดนึงนะครับ นิดนึง มีความแบบว่าสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ยังแต่งปากกระบอกปืนได้เหมือนเดิมนะครับ แต่งปากกระบอกปืนเนี่ยต้องใช้ใช้เงินเพิ่มนะ อันนี้ค่อนข้างสวยนะ ถ้าแต่งครบอะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วต่อไปครับเลเวลสี่ครับ เวลาฆ่าจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบว่าประกาศกำจัดฆ่าแบบฆ่าปั๊บแล้วมี kill feed ขึ้นซึมมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เวลเวลที่ห้านะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องประดับปืนขึ้นมานะครับ เป็นที่ห้อยจี้รูปโล่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปครับก็จะเป็นเลเวลขั้นสูงสุด เลเวลนี้ค่อนข้างจะถูกใจหลายๆคน เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปลายปืนนะครับที่มีเอฟเฟกต์ของแสงขึ้นมานะครับแบบเป็นเทคโนโลยีแบบอนาคตจะจัดนะครับ แล้วก็มีทางด้านของตรงกลางครับที่เป็นเหมือนกับพลังของกระสุนเนาะปล่อยไปที่ปากกระบอกปืนนะครับผมเรียกว่าสีตัดออกมาสวยมาก เป็นสีทองนะครับตัดกับสีขาวต้องบอกว่าสีขาวตัดกับสีทองสิ แล้วก็มีทางด้านของปากกระบอกที่เป็น rainbow ครับหรือว่าสายรุ้งเหมือนชื่อของเขานะครับว่า RAINBOW DRAKE AWM นั่นเองนะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างจะสวย ใครที่ยังไม่มี AWM หรือว่าชอบสีขาวทองอยู่แล้วนะถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็สุดท้ายครับคือ Loot Box เวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับจะมีบล็อกเป็นกล่องแบบนี้ขึ้นมาให้เราครับเป็นกล่องแบบเรียกว่าเท่จะจัดเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความหวือหวามากค่อนข้างจะเรียบหรูนะครับยังเป็นกล่องสีทองตัดกับขาวเหมือนเดิมสีขาวตัดกับทอง
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ก็มาดูกันว่างบ สองหมื่น UC นะครับจะได้หรือเปล่าสูงสุดนะครับผมกะว่าจะเปิดประมาณ สองร้อยห้าสิบ กล่องนะครับซึ่งก็จะใช้งบประมาณเกือบ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่าเราเผื่อมาละ สองหมื่น UC นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มมาที่กล่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับกล่องแรกนะครับจะมีแค่ สิบ UC นะสามารถเปิดได้ต่อวันนะก็คือ สิบ UC นั่นเองนะครับก็เปิดมาครั้งแรกนะครับก็ได้เหรียญมา สิบ เลยนะครับผมมาครับเรามีประหยัดไปด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเริ่มต้นที่ สิบ กล่องเลยดีกว่าครับไปลุยกล่องนี้ก็อย่างที่บอกไปครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปเติมได้ที่เพจวิสาทนะครับมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ราคาถูกสุดยันแพงสุดเลยนะครับมีแถมให้ด้วยในบางครั้งนะครับสิบกล่องแรกนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้เลยเกลือต่อไปครับกล่องที่ยี่สิบครับลุยครับอันนี้ผมประหยัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองรอบเลยนะก็คือเฮ้ย What? What? ยี่สิบกล่องครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพัน อยู่นี่ครับคือผลพวงจากการเติมเพจบริการแต่วันนี้เราจะมากันเรื่อยๆฮะสองร้อยห้าสิบกล่องนะผมจะยัดไปสองร้อยห้าสิบกล่องนะครับมาดูกันว่าจะออกอีกหรือเปล่านะครับคือยี่สิบเอ็ดกล่องดูมุมเดี๋ยวจะหาผมโกหกคุณดูมุมด้านฝั่งนู้นดิมุมซ้ายอ่ะไปกันต่อครับ กล่องที่สามสิบครับเฮ้ย คือแต่อย่างที่บอกครับเรากำหนดไว้ประมาณ material ออกทุกคน เฮ้ยกล่องที่สามสิบ material ออกต่อไปครับกล่องที่สี่สิบดวงกำลังมาดวงกำลังมาครับออกง่ายมาก ออกง่ายจะจัดครับอันนี้ อุ้ย หมวกนักสู้แห่งอนาคตครับทุกคนเฮ้ยมารัวๆเลยว่ะกล่องที่แปดสิบครับ เฮ้ยจริงๆเราเปิดยี่สิบกล่องคือเราแบบจบเลยนะเบอร์บางคนก็สิบ ยู ซี อู้กระเป๋าออกกระเป๋า ลาย สะพายเจ๊เกียกน้องลิงต้องบอกว่ากระเป๋านี้ไม่ใช่เป็นกระเป๋าใหม่นะครับเป็นกระเป๋าที่อยู่มานานแล้วนะครับแต่ว่าเขากลับมารีรันนะครับมาเปิดขายใหม่นั่นเองนะครับผมไปเรื่อยๆครับกล่องที่หนึ่งร้อยสามสิบครับเราจำกัดไว้สองร้อยห้าสิบนะทุกคนอย่างที่บอกครับสองร้อยห้าสิบคือพอนะเพราะว่าเรา skin ปืนออกตอนกล่องที่ยี่สิบแล้วนะครับเปิดมากกว่านี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับเปิดมากกว่านี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับเราจะเปิดไปครบสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามันมีฝั่งฝั่งฝั่งนู้นนะมันจะมีโควต้าสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะได้เหรียญนะครับเอาเหรียญเนี่ยไปแลกพวก material หรือว่าปืนอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนเปิดเปิดให้ครบไปเฉยนะครับแล้วก็หวังให้เซ็ตชุดมันออกนะครับตอนนี้เซ็ตชุดมีแค่หมวกนะครับที่เป็นระดับสีชมพูเพิ่งออกมาแต่ว่าพวกเสื้อแล้วก็พวกหน้ากากนะครับยังไม่ออกมานั่นเองนะครับตอนนี้ก็เปิดไปให้ครบก่อนนะครับอ่ะอีกยี่สิบกล่องสุดท้ายครับปืนออกง่ายนะแต่ว่าพวกชุดไม่โผล่อุ้ย material มาสองชิ้นครับปืนหนึ่งกระบอกนะครับ material สองชิ้นเอ่อชุดนะครับที่เป็นหัวมันอีกหนึ่งอันนะครับเป็นสามอย่างนะครับที่ออกมานะแต่ว่ามีสี่ชิ้นนะครับที่ออกมามีกระเป๋าด้วยนะครับเป็นห้า skin ล่มเป็นหกนะครับตอนนี้ได้มาหกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็หมดเลยครับหมดโควต้าของเรานะครับเปิดมาที่สองร้อยห้าสิบกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็พอเปิดครบสองร้อยห้าสิบกล่องนะครับให้เรามองไปที่มุมด้านซ้ายของจอนะครับมันจะมีเป็นกล่องของขวัญนะครับให้เรากดรับด้วยนะครับถ้าเรากดรับตรงนี้มันก็จะมีพวกเหรียญนะครับให้เราเอาไปแลกชุดอีกทีนึงนะครับแลกชุดอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกใครเกลือจริงๆเนี่ยมันจะมีตรงมุมมุมซ้ายของจอนะครับแต่ผมเอาให้ดูให้เรากดเข้าไปครับเมื่อกดเข้าไปปั๊บมันจะมีหน้าต่างมาให้เราแลกครับซึ่งปืนนะครับใช้ห้าร้อยเหรียญนะผมเปิดสองร้อยห้าสิบกล่องนะครับได้เหรียญมา หกร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างการันตีนะว่า สองร้อยห้าสิบ กล่องจะได้ปืนหนึ่งกระบอกแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้ปืนตั้งแต่ต้นเลยก็คือแบบได้ปืนมาตอนเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ กล่อง ยี่สิบเอ็ด กล่องนะครับ ซึ่งผมจะเอามาแลกเป็น material แทนนะครับ ซึ่ง material นะครับ ผมจะได้อีก สี่ ชิ้นนะครับในการอัปเกรดปืนนะครับ เพราะมันออกยากมากๆสำหรับ material นะครับ ผมจะสุ่มให้ได้ เจ็ดร้อย เหรียญแล้วก็จะเอาชุดเซตให้หมดเลยนะครับ จะไม่จะไม่เก็บชุดเซตไว้นะครับ ให้ได้ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ มาลุยกันครับ สวยครับ material เป็นสี่โอเค ครบแล้วนะครับ พอดีเป๊ะเลย สามร้อย กล่องนะ แล้วก็ผมจะทำการนะครับ ซื้อของทุกอย่างให้ครบเลย เช่น เสื้อนะครับ ผมมีแล้ว ผมยังไม่มีนะครับ ผมจะแลกเอาเหรียญที่มีนะครับ มาแลก สองร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งอย่างนะครับ ได้มาแล้วเซตของมันนะครับ แล้วก็มีหน้ากากนะครับ อีกหนึ่งเซตนะครับผม แล้วก็ตามด้วยนะครับ นี่เลยที่ห้อยกระเป๋านะครับของเยตินะครับ อีกหนึ่งเซตนะครับ ก็จะเป็นจำนวนครบนะครับ สามอย่าง แล้วก็จะมีอีกนะครับ อันนี้อีก เอ่อ อีกสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยเรียบร้อยครับ วัตถุดิบอัปเกรด มา เดี๋ยวเรามาใส่ชุดเซตกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมย่อยพวกของรายวันก่อน ก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่ได้มา แล้วก็จะมีตัวหมวกนะครับ นี่เลย เป็นอันนี้ แล้วก็จะมีหน้ากากของเขาด้วยนะครับ นี่เข้าธีมเลยนะฮะ บอกเลยว่าเข้าธีมสุดๆครับ แล้วก็มีทางด้านของ skin ปืนใหม่ล่าสุดครับ อย่าง AWM ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่า skin ปืน AWM ที่ผมได้มาผมขอไม่อัพแล้วกันนะครับ มัน คือถ้าอัพไปอ่ะ มันก็จะมี skin ปืน AWM เยอะเกินไปนะครับ มันมีเยอะเกินไปแล้ว คือผมมีเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้อยู่นะครับ เป็น AWM นะครับ ที่เป็นปืนของตัว เอ่อ เขาเรียกว่า Godzilla นะครับ ซึ่งมันเป็นปืน AWM ที่ผมยกย่องว่าสวยที่สุดของเกมนะครับ ยังไม่มี skin ปืนไหนที่ผมรู้สึกว่าสวยเท่านี้อีกแล้วนะครับผม แล้วก็ตัว AWM ใหม่ล่าสุด ผมขอยังไม่อัพแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin ปืนที่ผมยังไม่ได้ชอบส่วนตัวนะ อัพไปน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับในการอัพนะครับ เพราะว่ามันจะทับกันอะคือผมจะใช้สองปืนในเกมเดียวไม่ได้ เอาไว้ตัวเกมมันมีการอัปเดตก่อนว่าเอ้ยเราสามารถเปลี่ยน skin ปืนอะไรเงี้ยได้ มันก็น่าจะดีใส่มาแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skin กระเป๋านะครับที่ได้มาล่าสุดเป็นกระเป๋าน้องลิงนะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าเก่านะ นี่ต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าเก่านะครับ ไม่ใช่กระเป๋าใหม่นะ มันมันมันอยู่มานานแล้วนะครับ แล้วก็มีทางด้านของที่ห้อยกระเป๋านะครับ ลายเยตินะครับ น้องเยติห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่นะครับ แล้วก็มี skin ล่มนะครับที่แจกมาให้ซึ่งก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ใส่ไว้นะครับ เพื่อเป็นพอเป็นพิธีนะครับ ผมก็ครบตามนี้นะครับ แล้วก็ได้เศษมาอีก หก ชิ้นนะครับ เอาเศษไปสุ่มของต่ออีกรอบหนึ่งใครที่หวังให้ผมเกลือนะ ต้องบอกว่าไม่เกลือนะครับ วันนี้ผมไม่เกลือได้ material มาบานเบอะเลยนะครับ เอาไว้ในกิจกรรมอื่นน่าจะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่ก็คือชุดของมันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ